ลูกเห็บตกนะครับ วันนี้ครับ วันที่ 29 มิถุนายนนะครับ ปี 2021 มีหิมะตกในเมือง Christchurch นะครับ อันนี้จะเป็นลูกเห็บนะครับ แล้วอีกหน่อยก็จะเป็นหิมะครับ นี่ครับ ดูหน้ารถ ดูครับ คนลงรถ ดูเป็นกองเลยครับ ต้นไม้จะตายแล้วครับเนี่ย ดูครับ โอ้โห หิมะ
วันอังคาร ทำไมไม่ตกวันจันทร์วะ
ตายเลย
มีรุ้งด้วยนี่หว่า
โอ้โห หิมะขาวโบ๊ะเลย
นี่ฝนตก แล้วก็มีหิมะด้วย เห็นไหมนี่ขาวๆ ปกติมันไม่มีหิมะ วันนี้หิมะตกใน Christchurch เพราะว่ามวลความกดอากาศต่ำมันพัดผ่านมาจากขั้วโลกใต้ มาเข้าทาง New Zealand เข้าทางฝั่ง East Coast ปกติทางฝั่ง West Coast มันจะหิมะตก แต่ปีนี้หนาวหนาวแรง
โอ้ บนเขามีหิมะ
ที่กอนโดล่ามีหิมะหน่อย
ตกบนเขา
นิด
ลิตเทิลตัน
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งลิตเทิลตันกันดีกว่า เราจะเจอข้าวฝนธรรมดา แอวฝนจ้า ฝนจ้า
ฝั่งโน้นมีหิมะ
จ้า
นี่นะครับหิมะตกนะครับนี่ บริเวณ ลิตเทลตันนะครับ Christchurch นะครับ หิมะตก oh my god ในรอบ10 ปีนะครับนี่ครับเราเพิ่งเห็นนะครับหิมะตกในเมือง Christchurch นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเขา ไดมอนด์ฮาร์เบอร์นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเขาแคชเมียร์นะครับได้ครับ ฝั่งนี้จะมีหิมะ นี่ครับเต็มเต็ม ไม่ต้องไปไกลครับปีนี้เที่ยวใกล้ๆก็มีหิมะแล้วนะครับ อ๋อหนาวไม่ไหวโอ้มีหิมะนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอานี่ครับเทอร์โมมิเตอร์มาวัดกันนะครับ เมื่อกี้ผมลองเสียไปเนี่ย ตอนนี้อุณหภูมิวัดได้นะครับ ประมาณ 3.8 องศาเซลเซียสนะครับ เดี๋ยวลองทิ้งสักพักหนึ่ง 3.8 องศาเซลเซียส ครับนี่แดดออกนะครับ แดดออกมันจะออกสวยนิดนึง โอ้โห เย็นเจี๊ยบ ลมพัดมาทีๆนะครับโอ้โหหนาวสุดเลยนี่ครับ Christchurch นะครับ เมือง Christchurch ลิตตันนะครับ ตรงนี้เป็นอันนี้เราวัดจากน้ำก็เทอร์โมมิเตอร์นะครับ ก็อุณหภูมิอยู่ปกตินะครับ อยู่ที่ 3.8 องศานะครับ ตอนนี้ก็หนาวเจี๊ยบไม่เอาแล้วครับไม่ไหว ไปข้างในกันดีกว่า นี่ สภาพถ้าตกอย่างนี้นี่
ยายแม่โทรศัพท์
ถ้าเย็นกว่านี้หน่อยก็จะเป็นหิมะนะครับ
อาจจะมีนะ เอายายรีบนับเร็วเดี๋ยวมันหมด ยายแม่โทรศัพท์
มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ นี่ครับ ลูกเห็บตกนะครับ ตกอีกแล้ว นี่นะครับขาวโพลนเลยโอ้โหเย็นจิ๊บ โอ้ my god.